สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อ่ะวันนี้มาให้ดูนะครับว่า ข้าวโพดมันขึ้นหลังจากที่เราหยอดประมาณสี่คืนเนี่ยเป็นยังไงนะครับ นี่จะให้ดูนะครับ ถ้าจะให้ดีอ่ะถ้าจะให้เห็นนะต้องตอนเช้านะ ประมาณตอนเช้าอะครับ เราจะเห็นนะครับ เพราะว่าดินมันดำแล้วก็ ข้าวโพดเนี่ยมันมันเขียวนะครับ อ่ะมาให้ดูนะครับ นี่ หนึ่งคืบครับ หนึ่งหนึ่งคืบนะ เนี่ย หนึ่งคืบทุกต้นนะครับ ทุกต้นนะครับ แล้วก็สังเกตมันจะมีสองต้นนะครับ เห็นไหม นี่ นี่หนึ่งต้น หนึ่งต้น สองต้น หนึ่งต้น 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 ส่วนใหญ่จะหนึ่งต้นนะ อ่า นี่นี่นี่สองนะครับ เนี่ยข้าวโพดเนี่ยประมาณสี่วันนะครับ สี่คืนห้าวันดิ ใช่ครับ อีกสองวันผมจะฉีดยานะครับ อีกสองวันจะฉีดยาคุมนะครับ อาทาซินนะครับ เดี๋ยวตอนฉีดจะจะให้ดูว่ามันผสม ผสมยังไงเท่าไหร่ครั้งแรกเป็นยังไงนะครับ ครั้งแรกเนี่ยใส่อะไรบ้าง มันถึงจะอยู่ มันถึงจะไม่มี หนอน ไม่มี ไม่มีหญ้า แล้วก็ต้นโตนะครับ มีแต่ต้นข้าวโพดล้วนๆนะครับ อันนี้ผมรู้ รู้ป่าอ้อยนะมี หญ้าเยอะแน่นอนนะครับ หญ้าเยอะแน่นอนนะครับ อย่างน้อยมันก็ต้องทำเป็นปีนะครับข้าวโพดอะถ้ายิ่งยิ่งทำมันยิ่งหญ้าไม่มีนะครับ อ่ามาให้ดูนะไปเรื่อยๆ เนี่ย ประมาณนี้นะครับ ประมาณสี่วันสี่ห้าวันสี่คืนนะครับ วันนี้วันที่ห้าสี่คืนนะครับ นะ สี่คืนหรือห้าคืนก็ไม่รู้ ต้องย้อนไปดูนะครับ อยู่ราวๆนี้แหละนะครับ ก็ เนี่ย ถ้าเรา ดึงน้ำนะครับท่านผู้ชมดูนะ มันเท่ากันหมดเลยนะครับ มันเท่ากันหมดเลยนะครับ ถ้าเราดึงน้ำดีๆ เราดึงน้ำแล้วให้ความชื้นเท่ากันนะ ยังไงก็ ยังไงก็ขึ้นเท่ากันนะครับ อ่ะ แล้วก็มาดูนะครับว่า อันนี้มันเป็นไส้งานนะครับ ตรงกลาง ผมจงใจว่าให้มันให้มันลึกนะครับ เนี่ย พื้นที่เนี่ยมันจะอย่างนี้นะครับ มันงี้แหละ แล้วก็มันจะมีร่องนะครับ นี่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 ที่นิ้วผมนะ เวลาฝนตกหรืออุบิเหตุยังไงนะครับ น้ำจะล่องไปท้ายโน่นนะครับ เนี่ยน้ำล่องมามาเอ่อกันอยู่ตรงนี้แล้วไปล่องนะครับ เราต้องมีที่ระบายออกนะครับ ให้มันเสียก็คือเสียฮะ เสียท้ายทีเดียวนะครับ นี่ถ้าพายุฤดูร้อนมาอีกสองสามวันนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ ว่ามันเจอแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ คืออย่างเงี้ยมันมันปลอดภัยแล้วนะครับ ถ้าฝนไม่ตก สามวันสามคืนแบบไม่หยุดอะอย่างนั้นถึงจะเสียนะครับแต่ถ้าเกิดว่าครึ่งคืนชั่วโมงสองชั่วโมงไม่มีปัญหานะครับตกมากแค่ไหนก็ไม่มีปัญหานะ ตกแล้วก็แดดออกเนี่ยมันไม่มีปัญหาหรอกนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ แต่ถ้ายังไม่ขึ้นน่ะมีปัญหานะครับ นี่ผมก็หยอดแปลงนู้นนะครับได้สองคืนละอ่ะไม่ใช่สิได้คืนนึงนะครับแล้วก็พายุมาอีกสองวันนะครับ มาอีกสองวันไม่มีปัญหานะครับแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะหยอดนะครับแปลงนู้นเห็นไหม ยังไม่ได้หยอดอ่ะ ประมาณนั้นนะครับ เวลาเรารู้ว่ามันมีพายุนะครับมันไม่ใช่หน้าฝนน่ะมัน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 ไม่ได้ตกตกติดต่อกันนานนะครับ ให้เราแทกร่องตื้นๆนะครับให้มันเป็นรอยเพื่อที่จะปักไปเฉยๆนะครับเพราะอะไรนะครับ อันนี้แทกลึกนะนี่ครับ แทกประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเราจะหยอดจริงๆนะครับ แบบว่ากลัวว่าหยอดปุ๊บคืนนี้ฝนตกพรุ่งนี้ฝนตกอย่างนั้นน่ะยังไม่ขึ้นนะ ให้ท่านผู้ชมแทกร่องพอพอตื้นๆนะครับ เอาตื้นๆน่ะ พอเป็นแนวที่ให้คนงานเนี่ยหยอด ได้นะครับ เอาแค่นั้นพอนะครับพอฝนตกเนี่ยดินมันจะมับนะครับดินมันจะไหลมันจะไหลมาท่วมนะครับ ดินมันจะไหลมาท่วมต้นข้าวโพด ทำให้ มันหนาเกินนะครับดินมันหนาเกิน ระยะผิวดินกับระยะที่เราหยอดไปมันลึกนะครับข้าวโพดแทงขึ้นไม่ไหวนะครับ อันนี้พูดถึงว่าดินมันมับนะครับฝนตกนะครับเนี่ยถ้าฝนตกมันจะมองไม่เห็นร่องเลยนะครับมันจะเรียบไปหมดเลย อันนี้พูดถึงว่าฝนตกแบบรุนแรงนะครับแบบไม่ลืมหูไม่ไม่ลืมหูลืมตา ตกแบบ ไม่ไหวนะครับ แต่โอกาสก็น้อยนะครับ ตกก็ตกไม่เยอะนะครับอ่ะ นะครับ เม็ดอะมันไม่ได้ขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้เอ๊ะทำไมมันห่างนะครับมันก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับถ้าห่างมันก็ตกประมาณสามสิบเซนนะครับเนี่ย ประมาณนั้นนะครับ จะมีบางเม็ดที่มันไม่ขึ้นบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่เท่าที่มองนะครับ มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเม็ดมันเสียบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่โอกาสข้ามของเครื่องเนี่ยมันมันมันน้อยนะครับ เนี่ยเท่าที่เดินดูนะครับ เนี่ย จะมีข้ามบ้างอะไรบ้างนะครับเห็นไหม เนี่ย อ่ะประมาณนี้นะครับ มาให้ดูนะครับมาให้ดูว่า สี่วันห้าวันเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ มันขึ้นดีไหมนะครับ หลังจากที่ผมบอกเนี่ย แล้วก็ตั้งแต่หยอดนะ แดดออกเปี้ยเลยนะครับทุกวันนะครับแล้วทำไมมันขึ้นขนาดนี้นะครับเพราะว่าเราให้น้ำมันมีความชื้นข้างล่างนะครับ เห็นดินขาวอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมโกยให้ดูนะครับว่า ดินข้างล่างมันมันชื้นไหมนะครับเนี่ย เดี๋ยวให้ดูนะครับ ดินข้างล่างนะ อันนี้รากมันลงไปข้างล่างแล้วนะครับ เป็นประมาณสองสามนิ้วแล้วล่ะนะครับ เนี่ย คุณดูดินข้างล่างนะครับ ยังเปียกยังยังแฉะอยู่นะครับ เห็นไหม เห็นไหมเห็นชัดไหมนะครับ เห็นไหม นะ แล้วเวลาเราไม่ต้องถอนนะครับ เนี่ย อย่าไปดึงออกมาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวรากมันพันกันอยู่นะครับ เดี๋ยวรอให้ เราทำรุ่นก่อนนะครับ ทำรุ่นเสร็จเนี่ย ก่อนอ่าหว่านปุ๋ยทำรุ่น ถ้าจะให้ดีนะครับ อีกยี่สิบห้าอ่าอีกยี่สิบวันหลังจากนี้นะครับ ให้เราหว่านปุ๋ยแล้วก็ทำรุ่นนะครับ แทกรุ่นนะครับ เราก็จ้างคนงานมาตามตูดนะครับ ก็คือ ตัดต้นออกนะครับ ให้เหลือต้นเดียวนะครับ ไม่ก็ไม่มีเวลาหรือทำเยอะนะครับ คุณก็ให้น้ำแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ คุณต้องตัดต้นก่อนนะครับ ก่อนให้น้ำรอบสองนะครับ เพราะน้ำรอบสองเนี่ยเราจะปุ๋ยสองจะเริ่มเข้าแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่แต่งต้นเนี่ย เวลาต้นมันถี่เกินนะครับ มันจะไม่ค่อยได้ฝักนะครับ มันมีฝักแต่มันไม่ใหญ่ มันไม่เต็มที่นะครับ แล้วก็รวมกันทั้งไร่เนี่ยมันไม่ได้นะ คุณผู้ชมลองลองได้นะครับ คือ เหลือไว้ครับ ถ้าอยากลองเหลือไว้งานหนึ่งสองงานนะครับ ไม่แต่งนะครับ แล้วคุณทั้งหมดคุณแต่งนะครับ ถ้าคุณปลูกระยะนี้นะ ปลูกระยะอื่นผมไม่ทราบนะครับ ปลูกระยะอื่นคุณก็ต้องดูเอานะครับ ว่าห่างไหมหรือว่ายังไงขึ้นในพื้นที่ของคุณมันขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรพวกนี้นะครับ ต้องดูอีกทีนึงนะครับ ไม่ใช่ว่าจะมาตามผมแล้วมันไม่ค่อยขึ้นแล้วก็มาตอนตามผมมันไม่ได้นะครับ คุณต้องพิจารณานะครับว่า ในพื้นที่ของคุณเนี่ยมันขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เดินเดินดูเนี่ยมันขึ้นทั่วกันไหมนะครับ ประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับ พิจารณาเอานะครับ ผมก็เป็นแนวทางเฉยๆนะครับ ไม่ใช่ว่าจะต้อง มาทำตามทุกท่านทุกขั้นตอนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่รู้จะทำไปไปทิศไหนนะครับ ก็ ถ้าทำตามเป๊ะๆนะครับ ยังไงก็เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า แหวกแนวนะครับ เวลาไม่ทำรุ่นก็ไม่ทำอะไรเงี้ย หว่านปุ๋ยก่อนทำรุ่นก็ไม่หว่านมาหว่านที่หลังอ่ะ มันก็ไม่ได้นะครับ มันก็ต้องทำตาม ถ้าทำตามก็ต้องทุกขั้นตอนนะครับ ไม่งั้นแต่ละอย่างมันสัมพันธ์กันนะครับ นะ มันสัมพันธ์กันนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ไม่ทำรุ่น มันจะไปล้มนะครับ มันมีแค่นั้นนะครับ แล้วก็ฝักมันก็ไม่ไม่ใหญ่เท่าที่ควรนะครับ อ่ะประมาณนั้นนะครับ โอเคนะครับ ก็มาให้ดูคร่าวๆว่ามันขึ้นแบบไหนนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ